เฮ้ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ละมุนอ่อนหวานเย้ายวนใจมากเลยนะขนลุกอะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มีความอ่อนหวานมีความเย้ายวนใจเป็นคนที่น่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้มากๆเลยนะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าเสน่ห์ของคุณตอนนี้ ทำให้ใครหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณบ้างหรือเปล่าเอามา โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีคนแอบตามส่องคุณอยู่นะ มีคนแอบตามจีบคุณอยู่นะ มีคนแอบตามให้ความสนใจคุณอยู่นะ มีคนแอบตามหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอยู่นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเอาดีๆไม่ใช่เล่นนะเสน่ห์ของคุณน่ะมันทำให้ คนรู้สึกคลั่งรักจะบ้าตายได้เลยนะจ๊ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าใครที่จะแอบหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณโอ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยน่าจะเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะที่ทำงานหรือที่เรียนด้วยกันก็แล้วแต่นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ เพิ่งพบเจอกันอะ เพิ่งพบเจอกันในคราแรกอะก็รู้สึกว่า หลงเสน่ห์คุณแบบแปลกๆแล้วนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบค่ะว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเฮ้ยเสน่ห์คุณมันเย้ายวนใจผู้คนมากนะ ต้องบอกเลยนะว่าเสน่ห์ของคุณน่ะดูลึกลับน่าค้นหาดูอ่อนหวาน ดูหวานแหววดูละมุนละม่อมดูน่าดึงดูดดูน่าค้นหามาก นะในช่วงเวลาเนี้ยคุณดูแบบออร่าราศีมันจับแล้วก็ดูดึงดูดใจผู้คนน่ะ ทำให้มีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณแน่นอนมีคนแอบชอบคุณแน่ๆเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็เป็นคนที่ได้พบเจอกันเพียงในคราแรกก็รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจด้วยนะคะ หนึ่งในนี้ต้องบอกเลยนะคะมันจะมีทั้งคนที่โสดและคนที่อาจจะมีเจ้าของหรือคนที่เคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วอ่ะมาชอบคุณด้วยเหมือนกันนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เสน่ห์ของคุณนะมันแบบเขาเรียกว่า กระจายรายรอบเสน่ห์ของคุณเนี่ยเย้ายวนใจมากนะ เนื้อหอมมาพูดง่ายๆเนื้อหอมมากในช่วงเวลานี้นะทำให้คนรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนเข้าหานะคะมีคนเข้าหาไอ้ประเภทที่แบบว่า เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่เนี่ยอาจจะเข้าหาแบบโต้งๆเหมือนกันนะแต่คนที่มีลุ้นหน่อยอาจจะมีชั้นเชิงอ่ะนึกออกปะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะมีคนเข้าหาคุณแบบโต้งๆหรือคนมาแซวมาจีบคุณอย่างโต้งๆอ่ะมีเลยนะแต่อาจจะยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจคุณเท่าไหร่แต่ประเภทเงียบๆชอบเงียบๆแอบชอบเงียบๆเนี่ย อันนี้อาจจะรู้สึกดึงดูดใจนะคะหรืออาจจะเป็นสเปคคุณเลยนั่นแหละดูจากพลังงานตรงนี้เสน่ห์ของคุณเย้ายวนใจมากในช่วงเวลานี้เตรียมตัวให้ดีมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณเยอะมากและจะเข้ามาจีบด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาโจ้งๆแต่จะเนียนๆเข้ามานะคะหรืออาจจะเข้ามาแล้วเหมือนเข้ามาจีบบ้างแล้วก็เงียบหายไปบ้างคือมีชั้นเชิงนิดนึงอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณแน่นอนอะนะคะ มีหลากหลายประเภททั้งแบบที่โสดจริงๆนะแล้วก็อาจจะมาแบบ อาจจะมีสถานะมาก่อนหรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อนหรืออาจจะบางครั้งบางทีนะคนมีเจ้าของก็เข้ามาจีบคุณด้วยช่วงเวลานี้เสน่ห์ของคุณรุนแรงมากจริงๆนะเย้ายวนใจเนื้อหอมสุดๆทำให้ใครๆต่างหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้อยากจะเข้าใกล้คุณมากนะจ๊ะ นะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ